มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็ยังอยู่กับเกม Genshin Impact เหมือนเดิมนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาหาสมบัติลับนะครับก็คือเป็นสมบัติระดับสี่ดาวนั่นเองนะครับผมซึ่ง อาร์ติแฟกต์ สี่ดาวเนี่ยเราสามารถหาได้จากกล่องเหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้เพียงแต่ว่ามันจะอยู่ในสถานที่แบบค่อนข้างลับนิดนึงเลยก็หายากนะครับแล้วก็อยู่ในที่ที่แบบไม่ได้ได้มาง่ายๆอ่ะเออเอางี้ดีกว่านะครับอ่าซึ่งวันนี้ผมก็มีอยู่ สี่ จุดด้วยกันที่จะมาแนะนำนะครับจริงๆผมได้ไปละสามจุดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเข้าให้ดูนี่นะครับคือจากสามจุดที่ผมได้มาเนี่ยผมได้เป็นหมวกได้เป็นแก้วแล้วก็ได้เป็นอ่าอันนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะแล้วก็จุดที่สี่นะครับผมที่ยังไม่ได้ก็คือเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูก็คือตรงนี้แหละเราต้องคุยกับคนนี้นะครับผมไปได้ข้อมูลมานะครับเพิ่งได้ข้อมูลจากในกลุ่มมาว่าทำกับคนนี้แล้วจะได้ อาร์ติแฟกต์ สีม่วงนะครับผมแต่เดี๋ยวมันจะได้จริงไหมก็เดี๋ยวมาดูกันทีหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูสามจุดอันนี้ก่อนนะครับผมอ่ะแล้วก็นอกจากสามจุดนี้นะครับอ่าที่จะได้เป็น อาร์ติแฟกต์ สีม่วงก็มีอ่าสมบัติทั่วไปอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับที่อยากจะแนะนำมันเป็นสามดาวแหละเพียงแต่ว่ามันน่าสะสมดีนะครับมันน่าสะสมดีก็เดี๋ยวพามาดูเลยอันแรกนะครับมันเป็นดาบนะครับผมดาบ Sky Rider Great War นะครับมันเป็นสามดาวซึ่งสำหรับมือใหม่ก็เหมาะนะเอาไปใช้ตอนเริ่มต้นได้ดีนะครับแล้วก็มันค่อนข้างน่าสะสมด้วยอ่ะเออเกมนี้มันหาสมบัติอยู่แล้วอะไรที่เป็นสมบัติเนี่ยเราชอบอยู่แล้วนะถึงมันจะดีไม่ดีก็ตามนะครับชอบสะสมเนาะโอเคมาดูที่จุดหาดาบเมื่อกี้ก่อนนะครับก็ให้ทุกคนมาที่เกาะนี้เลยนะครับเนี่ยเนี่ยเกาะที่อยู่ริมขวามือสุดเลยตรงนี้นะครับผมก็จากเมืองหลักของเรานะครับนี่คือเมืองแรกเราก็วิ่งมาทางนี้เลยครับนี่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  อ้อมมาครับผมแล้วมาอยู่ตรงนี้ครับนี่ตรงหน้าผาตรงเนี้ยเราจะสามารถกระโดดแล้วมาเกาะนี้ได้นะพอบินมาแล้วเนี่ยเราก็วิ่งข้ามมาเลยครับตรงนี้เนี่ยน้ำมันไม่ลึกนะทุกคนเราสามารถเดินข้ามได้เลยข้ามมาข้ามมาจนถึงเกาะนี้นะครับก็มาเปิดอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าเป็น dungeon เนาะเป็น dungeon นะครับโอเคครับพอเรา warp มาเสร็จแล้วเนี่ยก็วิ่งมาเลยนะฮะนะวิ่งออกมาจากตรงนี้หรือถ้าใครไม่ได้ warp มานะครับวิ่งมาจากทางน้ำอะไรเงี้ยก็ให้วิ่งขึ้นมาภูเขานะโอเคเนี่ยฮะวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมานะครับทุกคน วิ่งตามทางมาเลยแล้วเอ่อยังไม่ถึง <laughs> ยังไม่ถึงเนาะมันจะมี monster อยู่นะทุกคนเราก็ฆ่ามันไปก่อนเนาะฆ่าไปก่อนแล้วทีนี้ครับผมนี่ดาบมันจะปักอยู่ตรงนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดดาบมันจะปักอยู่แถวๆนี้แหละ เราวิ่งขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นเลยมันจะเป็นดาบมีอยู่อันเดียวนั่นแหละปักอยู่นะครับผมแล้วก็วิ่งมาเก็บนะถ้าเกิดว่าไม่เจอจากตรงนี้ก็ขึ้นไปอีกนะครับอาจจะปีนขึ้นไปอีกนิดนึงแต่ว่ามันจะปักอยู่แถวๆนี้แหละนะไม่ไม่ไกลจากนี้นะครับแล้วก็อยู่ตรงเกาะนี้แหละจำได้นะเราจะเห็นดาบชัดเจนมากนะครับถ้าเราเห็นก็กดเก็บแล้วก็จะได้ดาบมาใช้ทันทีนะครับผมโอเคแล้วก็จุดที่สองนะครับอ่าเป็นจุดที่สองของไอเทมแต่ว่าเป็นจุดที่หนึ่งของอ่าไอเทมระดับสี่ดาวนะครับผมก็มาเริ่มที่จุดนี้นะนี่นะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้เนาะอยู่ใกล้ๆเมืองตรงนี้แหละอ่ะเอาง่ายๆอยู่ใกล้ๆเมืองตรงนี้นะครับผมก็มันจะอยู่ตรงข้างบนภูเขาตรงนี้นะครับคือเราต้องปีนมานะจุดวาร์ปอันนี้มันอยู่ด้านล่างนะครับใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะกว่าจะปีนขึ้นมาถึงนะครับพอขึ้นมาถึงแล้วเนี่ยเหมือนมันจะมีตัวรูนอยู่ตัวหนึ่งนะไอ้ที่มันเป็นหุ่นหินตัวใหญ่ๆอ่ะทุกคนซึ่งเราต้องฆ่ามันก่อนนะครับผมพอเราฆ่ามันเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีหีบวางอยู่ด้านบนนั่นอ่ะ ซึ่งหีบตรงนี้เนี่ยผมได้นะครับเป็น อาร์ติแฟกต์ อันนี้เนี่ยได้หมวกอันนี้เลยนะครับอ่าอันนี้คือจุดแรกเนาะอ่าทีนี้จุดที่สองนะครับที่จะได้เป็นสีม่วงก็นี่ครับข้ามมาไกลเลยทางซ้ายมือสุดนะครับผมอ่าตรงนี้ก็ให้เรามาเปิดวาร์ปนะครับถ้าใครยังไม่เปิดก็ต้องวิ่งมาเองนะปีนเขาเองนะครับผมมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่ตรงนี้โอเคครับพอเราขึ้นมาถึงตรงนี้หรือว่าเรา teleport มาถึงตรงนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับก็ปีนขึ้นมาตรงนี้ครับนี่พอขึ้นมาตรงนี้มันจะมีหีบหนึ่งวางอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราเปิดเนี่ยก็จะได้เป็นไอเทมสีม่วงนั่นเองซึ่งไอที่ผมได้มาก็เหมือนจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดนะได้อันนี้นะครับเออผมแคปรูปไว้ให้อยู่อ่ะเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูนะครับว่าผมได้เป็นไอเทมอะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันระหว่างสองอันนี้แหละแล้วทีนี้ครับผมชิ้นที่สามมันจะอยู่ด้านบนครับนี่ฮะเห็นไหมฮะนั่นครับตรงจุดด้านบนเนี่ยเป็นจุดที่สูงที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วนะครับผมเราสามารถขึ้นไปได้นะแต่ว่าเราต้องไขปริศนาสองร้อยห้าสิบ ไอ คิว ให้มันได้ก่อนมันถึงจะมีลมแบบนี้นะครับเนี่ยมีลมที่ใช้ในการขึ้นไปแบบนี้และปริศนาเนี่ยมันให้ทำอะไรแล้วเราต้องแก้ยังไงนะครับก็มันจะให้เราไปหานกกระสานะครับผมเป็นรูปปั้นนกกระสาสามตัวนะครับถามว่านกกระสาอยู่ตรงไหนบ้างล่ะก็เดี๋ยวเปิดให้ดูดูจากแผนที่นะทุกคนจะเห็นว่าผม mark ไว้ให้แล้วสามจุดจุดแรกคือตรงนี้ครับผมนี่อันนี้คือตรงจุดแรกอ่ะใครที่แบบอาจจะอันนี้แคปแคปภาพไว้ก็ได้นะทุกคนแคปภาพไว้จุดที่สองคือตรงนี้ครับนี่จุดที่สองแล้วก็จุดที่สามตรงนี้ครับ แล้วก็มากดเปิดตรงนี้ครับมันจะมีคำว่าเปิดให้อยู่เราก็กดคำว่าเปิดใช้งานแล้วเราก็บินขึ้นมาเลยครับผมบินขึ้นมาเลยก็เนี่ยฮะมันจะมีหินอยู่มีหิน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  โอเคแล้วก็บินต่อนี้นะฮะมีสองต่อที่เราต้องบินเลยก็อ่า มาฝั่งนี้ครับนี่ครับขึ้นมาตรงนี้ โอเคปีนขึ้นมานะครับผมแล้วก็ปีนขึ้นมาแล้วก็นี่ครับผมนี่คือจุดที่สูงที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับเป็นเกาะลอยฟ้านั่นเองนะครับอ่าเป็นไงสวยไหมเออสวยมากนะครับทุกคนสวยมากก็พอเราปีนขึ้นมาแล้วเนี่ยกล่องมันจะวางอยู่ตรงนี้นะครับสามกล่องด้วยกันเรียงกันเลยสามกล่องแล้วพอเราเปิดกล่องตรงกลางไปเนี่ยก็จะได้เป็นอาร์ติแฟกต์สีม่วงมานะครับเป็นระดับสี่ดาวถ้าผมจำไม่ผิดผมน่าจะได้เป็นแก้วเนาะเออน่าจะเป็นแก้วไม่ก็อันนี้แหละก็มีรูปให้ดูเหมือนเดิมนะครับคือผมลืมไงว่าได้อะไรก็มีรูปให้ดูเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะว่าผมได้อะไรนะครับถ้าคุณผู้ชมยังคิดว่าตรงเนี้ยยังสูงไม่พอนะฮะเอออยากขึ้นไปให้มันสูงกว่านี้ก็คือขึ้นไปเหยียบปลายหลังคาสามารถ ปีนอันนี้ได้นะครับผมเนี่ยแต่ต้องกะมุมดีๆนะเออเราต้องหามุมดีๆแล้วก็มันปีนค่อนข้างยากนะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบปีนรอบเดียวจะได้เลยนะอ่าแต่ว่าอันนี้ผมรอบเดียวได้วะ <laughs> เอาจริงมันมันปีนยากกว่านี้นะครับอ่ะตกเฉยเออเอาเป็นว่าก็ปีนเสาตรงนี้แหละขึ้นไปนะครับถ้าไม่ได้เนี่ยก็หามุมเอาแล้วมันจะสามารถกระโดดขึ้นไปบนหลังคาตรงนั้นได้นะครับผมนี่ก็หมดแล้วนะครับสำหรับสามจุดที่ได้สมบัติระดับแรของเรานั่นเองแล้วทีนี้ครับจุดที่สี่ที่ผมยังไม่ทำแต่ว่าได้ข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวเรามาทำกันนะครับโอเคจุดที่สี่ก็เนี่ยครับมันจะเหมือนเป็นเมืองเล็กๆตรงนี้ก็ถ้าเราเปิดวาร์ปแล้วก็วาร์ปมาเลยนะครับโอเคครับพอวาร์ปมาแล้วเราจะเจอผู้หญิงคนนี้เลยนะอ่าแล้วก็คุยไปครับผมได้มาเป็น quest พิเศษนะครับมันให้หาโบราณสี่จุดแล้วก็กดนำทางไปเลยนี่จุดแรกอยู่ตรงนี้นี่นี่ทุกคนมันจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เห็นไหมสังเกตจากในแผนที่เราจะเห็นว่ามันเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นี่คือจุดที่หนึ่งนะครับแล้วจุดที่สองอยู่ตรงไหนวะนี่ครับจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่นะครับผมอันนี้คือที่ผมเดานะมันต้องเป็นที่นี่แหละหนึ่งนะฮะสอง สาม สี่สังเกตตรงนี้น่าจะใช่แล้วเราก็ไปเลยครับผมเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่วิ่งถึงแล้วกันเนาะมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับโอเคครับทุกคนก็บินมาถึงแล้วนะครับนี่พอเรามาถึงเนี่ยมันจะมีแท่นตรงเนี้ยเห็นไหมเป็นเหมือนจุกนมนะฮะเราก็มากดเปิดเลยโอเคครับถึงแล้วจุดที่สองนะก็เหมือนเดิมครับเหมือนจุกนมเอ่อกดเปิดครับผมกดเปิดไปจุดที่สามครับไปต่อเลยโอเคครับผมจุดที่สามก็ถึงแล้วนะฮะนี่มาเอาละครับทุกคนก็จุดที่สี่ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วเราก็กดเปิดครับอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะมี quest เด้งขึ้นมานะครับแล้วก็กลับไปหาคนนี้นะครับนี่ไงมันจะขึ้นติ้ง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 แล้วนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็พอคุยเสร็จแล้วนางจะให้เราไปหาชิ้นสุดท้ายอีกนะครับแล้วถามว่าชิ้นสุดท้ายอยู่ตรงไหนก็นี่ครับอ่ามันจะเป็นรูปน้ำวนๆอยู่ตรงนี้นะฮะเห็นปะ คือถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยจะสังเกตว่าแท่นตรงนี้มันขีดตัดมานะครับผมปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเท่าที่ผมขีดให้ดูนะเนี่ยมันจะแบบตัดกันตรงจุดน้ำตรงนี้พอดีนะครับเออเผื่อใครไม่รู้อ่ามันจะอยู่ตรงนี้เนาะไปก็เดี๋ยวเราไปหากันเลยดีกว่านะครับโอเคถึงแล้วนะครับผมจุดสุดท้ายอ่าจุดที่ห้าก็กดเปิดอ้าวมันได้ไฟว่ะทุกคน นึกว่าจะแบบผ่านชิวๆไม่ใช่เนี่ยสุดท้ายต้องมาไฟนะครับ ก็จัดมาเลยจัดมาครับจัดมา อยากฟงอยากไฟจัดให้ได้หมดโอเค อ่ะกดเปิดไปจะได้ไม่เสียเวลาอันตีไปเลยครับแล้วก็ธาตุไฟไปให้เกิด overload จะได้ตีหนักๆหน่อยนะครับการผสมธาตุถ้าเกิดว่าใครยังงงๆหรือยังไม่รู้เนี่ยก็สามารถลองย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผมเคยทำไว้ให้ก็ได้นะครับการผสมธาตุ combo ธาตุเนี่ยผมก็ได้ทำไว้ให้ดูแล้วเนาะเออเดี๋ยวขึ้นไว้ให้มุมขวาบนนะครับลองดูลองดูนะครับผม โอเคมากดเปิดมาอีกรอบครับนี่ได้แล้วได้แล้วน้ำลดลงไปครับทุกคน นั่นไง เออมีกล่องสามกล่องนะครับเหมือนจุดสูงสุดที่ผมพาไปดูเมื่อกี้เลย นะครับเก็บสมบัติชิ้นสุดท้ายครับทุกคน ปึ๊บปั๊บอ่ะมาเปิดหีบเล็กๆก่อนอันนี้ของกิ๊กก๊อกไม่มีอะไรนะครับ <laughs> เดี๋ยวกล่องกลางเอาไว้สุดท้าย มามามาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้สีม่วงไหมนะครับ โอเค ปึ๊บนี่ไงทุกคนได้ครับผมจริงด้วยครับนี่ครับ Artifact Berserker Battle Mark นะครับก็เป็นเซตที่เพิ่มอัตรา critical นะครับทุกคนเอ้ยนี่แหละครับคือแหล่งหาสมบัติเนาะก็ถ้าคุณผู้ชมหาได้ทั้งสี่จุดเนี่ยแล้วเอามาใช้เนี่ยก็ได้แล้วนะตัวละครเทพๆตัวหนึ่งเนี่ยเอาไปยัดได้นะก็ถือว่าดีมากๆสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับถ้าเกิดว่าเกมเปิดมาจริงๆเนี่ยรีบมาหาก่อนใครเพื่อนเลยนะจะได้แบบมีของโหดๆใส่ไงคนส่วนใหญ่เขาจะได้ใช้สามดาวกันเพราะว่าเขาไม่รู้นะครับแต่ถ้าใครดูคลิปนี้ก็คงรู้แล้วแหละถ้าได้เล่นนะลองรีบมาหาเลยนะครับรีบไปหาให้ครบทั้งสี่ชิ้นแล้วก็นะครับถ้าเกิดว่ามีชิ้นอื่นๆอีกที่ผมยังหาไม่เจอเนี่ยแล้วคุณผู้ชมเจอเนี่ยก็บอกกันด้วยนะครับบอกกันด้วยพิมพ์บอกไว้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนยังไงเออเดี๋ยวผมจะลองไปหาดูแล้วทำคลิปออกมาแบ่งปันเพื่อนๆแบบนี้อีกนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่ามันไม่ได้มีแค่สี่จุดนี้หรอกมันน่าจะมีมากกว่านี้อีกแต่ว่าเราก็ต้องไปหาให้มันเจอนะครับไปไขปริศนาอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าของดีมันไม่ได้หากันง่ายๆอยู่แล้วเนาะก็นั่นแหละครับใครมีก็แบ่งปันกันด้วยนะครับผมโอเคผมหวังว่าคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากได้เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับหรือว่าวิธีไขปริศนาหรือความรู้ต่างๆภายในเกมนี้เนี่ยก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องผมไว้ได้เลยนะครับผมจะทำออกมาให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมไปละ
บายบาย